ครับ สวัสดีครับ พบกับผมหมอจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทั้งที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใด ๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อไปหาใครทั้งสิ้นนะครับโอเค การทำนายทายทักของเราจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับผ่อนคลายนะครับ แต่ผมดูด้วยความจริงจังนะ คำทำนายของผมอ้างอิงจากตำราสากลแนวทางไพ่ทาโร่สากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะโอเคนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเสี่ยงทายไพ่ random กันนะในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีกำลังจะมาโชคกำลังเข้าข้างคุณ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานที่ดีเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันนะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับมานะการเสี่ยงทายแบบนี้ขอให้ทำใจสบายๆคิดซะว่าเหมือนการเป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่ง โอเคนะครับทำใจสบายๆนะ ใบแรกวันนี้จะเป็นอะไรนะ โอ้โหข่าวดีกำลังมาโชคกำลังเข้าข้างคุณ ใบแรกเป็น The Empress ยินดีด้วยนะครับสุดยอด The Empress ท่านที่ดูไพ่บ่อยๆน่าจะทราบดีว่าเป็นไพ่ตัวแม่ของวงการ ในบรรดาสำรับไพ่ทาโร่สากลเนี่ย The Empress คือตัวแม่ของวงการเลยผู้รันวงการผู้มีอำนาจวาสนาบารมีถ้าคุณผู้หญิงจับได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้ชีวิตคุณจะถูกยกระดับสูงขึ้นได้รับความยกย่องนะในทางสังคมอะไรแบบนี้ชีวิตหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมดีขึ้นเป็นดวงคุณหญิงคุณนายก็ได้ถ้าคุณผู้ชายหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์เลยนะครับซึ่งผมย้ำอยู่เสมอว่านารีอุปถัมภ์นี้ไม่ใช่แปลว่านั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่หมายความว่าจะได้รับความโชคดีจากสุภาพสตรีประมาณนี้นะ The Empress มาไม่ธรรมดาแล้วก็อีกความหมายหนึ่งที่พ่วงมาด้วยตามตำราว่าไว้ The Empress ถ้าคุณที่มีคู่ครองมีครอบครัวและมีความพร้อมคุณสามารถตั้งครรภ์หรือมีบุตรได้เช่นกันประมาณนี้นะครับแต่ถ้าไม่ต้องการมีบุตรก็ยังตีความได้อีกอย่างหนึ่งว่าจะมีความอิ่มหนำสำราญดีสมบูรณ์พูนสุขได้เช่นกันโชคดีมาแล้วรับไว้นะ ผมรับด้วยนะครับโชคดีไปด้วยกันนะเฮ้ยโอเค มาดูกันต่อเลย วันนี้พลังงานสดชื่นแจ่มใสแนวโน้มใบแรก The Empress ออกมาใบต่อไปก็น่าจะดี โอ้โหสามดาบ Three of Swords ใบนี้เป็นอุปสรรคเล็กน้อย ผมทำนายไปในทางที่ว่า ช่วงนี้เวลานี้คุณมีสิ่งต้องตัดสินใจหรือว่า มีปัญหาคาใจใด ๆ หรือไม่ บางท่านอาจจะเพิ่งอกหักผิดหวังมาจากความรักคู่รักคนรักคู่ครองหรืองอนแฟนอยู่อะไรแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะวันนี้อย่าลืมว่า The Empress เป็นใบแรก ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างแม้จะมี 3 ดาบออกมา 3 ดาบก็จะไม่ส่งผลอะไรร้ายแรงมากมายนัก เต็มที่คือผิดหวังมาจีบเขาไม่ติดโดนเทมาหรือถ้าไม่เกี่ยวกับความรักแปลว่าคุณผิดหวังเรื่องอื่นก็ได้ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณผิดหวังเสียใจ แม้แต่ความกังวลคิดล่วงหน้าไปเองก็ยังได้นะครับ ใบนี้ตำราว่าไว้ บางทีเหตุการณ์ร้ายๆยังไม่เกิดแต่คุณกังวลล่วงหน้าไปเอง ทิ่มแทงหัวใจตัวเอง ระวังนะ อันนี้แนะนำด้วยความหวังดีจากใจจริงนะครับ บางทีคนเราใช้ชีวิตวันต่อวันทำวันนี้ทำนาทีนี้ให้ดีที่สุดก่อน อะไรยังไม่เกิดอย่าเพิ่งกังวลอย่าทิ่มแทงหัวใจตัวเองนะ ประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ โอเค คุณไม่ต้องกลัว3ดาบ Empress ใบแรก ตัวแม่การันตียืนยันแล้วว่าดวงดีแน่นอน ไพ่ดาบบางทีมันเป็นอุปสรรคเล็กน้อยระหว่างทางเท่านั้นแน่นอนว่าชีวิตคนเราไม่อาจราบรื่น 100% ย่อมมีความท้าทายเข้ามาบ้าง <laughs> นี่ไง โชคดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะวันนี้ไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่ที่ดีที่สุดของไพ่ไม้เท้า Ace of Wands หนึ่งไม้เท้าหน้าที่การงานกิจการสำเร็จเรียกว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆคิดอ่านจะทำการใดประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากหากคิดจะเริ่มทำลงมือได้เลยไม่ต้องรอความพร้อมมากกว่านี้นะครับความพร้อม 100% ถ้ามัวแต่รอความพร้อม 100% จะไม่ได้เริ่มสักทีพร้อมเท่าไหร่ทำแค่นั้นมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งดีๆได้ส่วนท่านที่ทำงานเติบโตมาสักระยะหนึ่งแล้วท่านมีโอกาสเติบโตได้อีกประมาณนี้มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีในหน้าที่การงานไพ่ไม้เท้าไพ่การงานชัดเจนมากและคนธาตุไฟก็โดดเด่นนะเมษสิงห์ธนูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ นะแต่จะเป็นธาตุอะไรราศีอะไรก็ดูได้หมดนะครับผมไม่เน้นไม่ได้จำกัดเรื่องธาตุเรื่องราศีมากมายเพราะนี่คือพลังงานรวมทุกท่านดูได้นะครับ แล้วก็อยากจะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะเพราะเราเปิดไพ่สดแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อตอนไหนก็ได้ถ้ากดข้ามเดี๋ยวพลาดนะดูให้ตลอดนะครับ นี่ โชคดีมาแล้วโอ้สองถ้วย Two of Cups ไม่ธรรมดาใบนี้ตีตรงๆเอาความหมายแรกตามตำราว่าไว้ก่อน2ถ้วย Two of Cups คือไพ่เนื้อคู่ ถ้าคนที่รอความรักรอ การตัดสินใจบางอย่างจะไปขอใครเป็นแฟนจะไปจีบใครหรือแม้แต่รอคอยอยากมีคู่รักรอมานานแสนนานคุณมีโอกาสเจอคู่นะครับไม่ธรรมดาใบนี้ตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณแต่ผมก็ทำนายไปตามตำรา2ถ้วยออกมา Two of Cups มันเนื้อคู่ชัดๆแล้วก็มีความหมายเพิ่มเติมนะกรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองคนรักใบนี้เป็นไพ่กัลยาณมิตรได้ด้วยคุณมีโอกาสเจอคนดีๆที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณโชคดีขึ้นหรือใครบางคนนำความโชคดีมาให้คุณดังหัวข้อวันนี้ที่ว่าข่าวดีกำลังมาโชคกำลังเข้าข้างคุณ ดวงดีมากวันนี้ทั้งการงานความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวแค่4ใบแรกยังดีขนาดนี้นะครับดูกันต่อนะโอ้โหมีลุ้นมีลุ้น ข่าวดีกำลังจะมาโชคกำลังเข้าข้างคุณไม่ธรรมดาวันนี้ ข่าวดีกำลังมาโชคกำลังเข้าข้างคุณ ขอให้ไพ่ออกมาสวยๆเลยนะครับ ลุ้นกัน โอ้โห The Devil ไม่ธรรมดาไพ่มิดีมิร้ายเจ้า Devil ออกมาตัวแทนแห่งความอิ่มหนำสำราญสมบูรณ์พูนสุขทางโลกอะไรแบบนี้ความเป็น Devil ไม่ต้องขยายความเยอะท่านที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมทราบดีท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกผมจะบอกให้ไว้นิดนึงเป็นเกร็ดความรู้ว่า Devil นี่มันคือกิเลสตัณหากามารมณ์อะไรก็แล้วแต่ความสุขทางโลกทั้งหลายพูดง่ายๆเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ได้เพราะฉะนั้นใบนี้ออกมามันมีดีมีร้ายในทางที่ดีก่อนทางที่ดีของ Devil นี่คือคุณจะสมบูรณ์พูนสุขนะสมบัติทางโลกอิ่มหนำสำราญเต็มที่อยากได้อะไรจะได้แต่มีข้อติงข้อเตือนจากใจจริงนิดเดียวนะครับข้อควรระวังคืออย่าสนุกสนานเกินไปอย่าประมาทเท่านั้นเองเพราะถ้าคุณปล่อยให้ Devil ควบคุมจิตใจคุณได้คุณจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาแต่ถ้าคุณใช้มันให้เกิดประโยชน์คุณจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีกินมีใช้สมบูรณ์พูนสุขเอ้าอยากได้อะไรทางโลกได้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อกี้มี2ถ้วย Two of Cups ไพ่เนื้อคู่ไพ่กัลยาณมิตรตามออกมาด้วย Devil ติดกันผมทำนายควบคู่2ใบนี้กันว่าเขาจะมาบอกว่าช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากหรือคุณมีโอกาสได้เจอคนเสน่ห์แรงก็ได้เช่นกันและมีโอกาสคบหาพัฒนาความสัมพันธ์แบบปุบปับฉับพลันอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันได้โดยง่ายด้วยถ้าคนที่มีความพร้อมจัดไปเต็มที่กับชีวิตแต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ระวังหน่อยนะประมาณนี้และอีกคำทำนายหนึ่งแถมให้2ถ้วยกับ Devil เนี่ยได้คู่แซบ เอาไม่เอาแล้วแต่ประมาณนี้นะ หรือจะเป็นความอิ่มหนำสำราญทางโลกเรื่องอื่นๆก็ได้กินดื่มอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะว่าอย่าให้มากเกินไปควบคุมจิตใจควบคุมตัวเองให้ได้เอาแต่พอประมาณแล้วจะดีนะ โอเคไปกันต่อ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ข่าวดีมาจริงๆโชคกำลังเข้าข้างคุณจริงๆ มาดูกันต่อนะครับลุ้นกันนะ โอ้โหหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ธาตุดินเด่นมาเลยมังกรพฤษภกันและโชคลาภมหาศาล ตามตำราว่าไว้อีกเช่นเคย 1 เหรียญ Ace of Pentacles โชคใหญ่จากฟากฟ้าคุณดูไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เขาบรรยายตามภาพ เหรียญขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากมือที่มือจากฟากฟ้า คือเทพประทานพร โชคดีกำลังมาตามความเชื่อนะ ย้ำว่าตามความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณ มันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องร่ำรวยเหมือนกันหมดไม่ใช่ แต่ณเวลานี้การเสี่ยงทายไพ่ชุดนี้ใบนี้หยิบได้ใบนี้ ผู้ที่เห็นไพ่ใบนี้นะคลิปนี้มีโอกาสโชคดี มีโอกาสได้โชคลาภประมาณนี้ ย้ำว่านี่คือการเสี่ยงทายอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ขอให้ชื่นใจเชื่อมั่นในเบื้องต้นว่าโชคดีกำลังมาตามหน้าไพ่นะครับนะเหมือนคุณไปเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละ เสี่ยงได้ใบไหนออกมาแล้วเขาทำนายว่าอะไรมันก็มีโอกาสจะเกิดและไม่เกิดได้ทั้งนั้นประมาณนี้นะครับไพ่ทาโร่หลักการคล้ายๆกัน นะ ไพ่แต่ละใบก็มีความหมายแตกต่างกันไป และแต่ละใบก็มีตีความได้หลากหลายด้วยนะไม่ใช่ว่าจะเป็นความหมายอย่างเดียวนะครับ นี่ไม่โอ้ Judgment ไม่ทันขาดคำเกี่ยวกับโชคดีเทพประทานพรโชคดีฟ้าประทาน Judgment ออกมาก็เป็นไพ่โชคดีฟ้าประทานเทพประทานอีกใบหนึ่งนะครับกรณีที่คุณทำคุณงามความดีมาโดยตลอดนะครับอยู่ในศีลในธรรมยึดมั่นคุณงามความดีไม่ไปกระทำสิ่งผิดๆใดๆคุณจะมีโชคดีเข้ามาอย่างเร็วมากเลยเรียกว่าใบนี้เป็นไพ่ทำอะไรได้อย่างนั้น ทำดีได้ดีผลของการกระทำการกระทำคือกรรมกรรมมีทั้งกรรมดีกรรมชั่วกรรมดีก็ทำดีได้ดีกรรมชั่วทำชั่วก็ได้ชั่วแบบนี้บางคนมาบอกว่าเฮ้ยเห็นบางคนทำไม่ดีทำไมยังสุขสบายอยู่เอาเขามีบุญเก่าของเขา <laughs> เราไม่ได้ไปเห็นว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้างปล่อยเขาไม่ต้องไปสนใจเอาตัวเราให้ดีเป็นพอยึดถือความถูกต้องทำสิ่งที่ถูกต้องคุณจะได้ดีทำดีได้ดีแน่นอนแต่ก็ต้องเตือนตรงๆนิดหน่อยว่าถ้าคุณเคยทำผิดพลาดใดๆไว้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ไปแก้ไขซะก่อนให้เรียบร้อยนะไปแก้ไขความผิดพลาดให้เรียบร้อยแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำดีผมยังเชื่อมั่นอยู่ว่ากรรมที่เกิดขึ้นไปแล้วแก้ไม่ได้การแก้กรรมมันไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆอย่าไปทำเลยเสียเวลานะพิธีกรรมใดๆไม่ต้องไปทำเสียเวลาเอาเวลามาสร้างสรรค์สิ่งดีๆใหม่ๆดีกว่านะครับถ้าคุณเคยผิดพลาดคุณไม่ต้องไป จมอยู่กับอดีตคุณสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆทำวันนี้ให้ดีทำปัจจุบันให้ดีชดเชยประมาณนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอน Judgment การันตีไปกันต่อ ไม่ธรรมดา ดวงวันนี้7ใบแรกก็สวยงามขนาดนี้ การงานการเงินความสัมพันธ์มาครบเลยนะครับธาตุไฟเด่นธาตุดินเด่นธาตุน้ำเด่น มาลุ้นกันนะครับ โอ้โห สุดยอดไพ่ดีๆวันนี้ 3 ถ้วย Three of Cups ไพ่แห่งความเฉลิมฉลองยินดีออกมาในที่สุดนะครับ วันนี้เพียงแค่ 7-8 ใบแรกนี่พลังงานก็ดีดีดีมาก ความเฉลิมฉลองยินดีออกมาแปลว่าอะไร แปลว่าคุณหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสสำเร็จ หรือจะได้รับข่าวดีไม่ว่าจากทางใกล้ทางไกลก็แล้วแต่ข่าวดีจากญาติพี่น้องข่าวดีจากคนรัก ข่าวดีของคุณเอง หรือแม้แต่คุณไปลงทุนลงแรงทำอะไรไว้ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาให้ชื่นใจแน่นอนเร็วๆนี้ตรงตามหัวข้อเป๊ะเลย ข่าวดีกำลังจะมาโชคกำลังเข้าข้างคุณ รับไว้ก่อนเลยนะครับ พลังงานดีๆ ส่วนจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านตามความเชื่ออีกเช่นเคยนะครับ ไปกันต่อนะ แหม ชื่นใจพลังงานดีๆแบบนี้ ไม่ธรรมดาวันนี้ ลุ้นกันไปนะครับ ผมก็เห็นหน้าไพ่พร้อมคุณนี่แหละ โอ้สี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวสี่ดาบ ดาบเป็นอุปสรรคก็จริงแต่ความสี่ดาบนี่เขามาเตือนเล็กน้อยว่าพักผ่อนบ้างนะ อยู่กับตัวเองบ้างอยู่ในมุมสงบบ้าง หรือคิดทบทวนดีๆ อย่าใจร้อน จะทำอะไรอย่าใจร้อน ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา บางท่านอยู่ในสังคมที่ผู้คนเยอะแยะไปหมดวุ่นวายสับสน คนนั้นว่าอย่างนี้คนนี้ว่าอย่างนั้นถูกวิจารณ์สารพัดลองปิดหูปิดตาแล้วก็กลับเข้าบ้าน พักผ่อนเงียบๆทบทวนตัวเองเงียบๆตามลำพังบ้าง คุณมีโอกาสได้คำตอบที่ดี ขอให้เชื่อมั่นในไพ่ดีๆที่ออกไปแล้วก่อนหน้านี้สี่ดาบไม่ทำร้ายคุณหรอกเขามาบอกว่าพักผ่อนบ้าง ทบทวนตัวเองดีๆ แล้วคุณจะได้คำตอบที่บางทีคุณอาจจะหามานานราวกับเส้นผมบังภูเขามีอาจจะมีการปิ้งแวบได้เลยนะครับ สติสมาธิปัญญาสติมาปัญญาเกิดประมาณนี้ทบทวนตัวเองดีๆ ย้ำว่าทบทวนตัวเองดีๆ ไม่ต้องไปสนใจเสียงวิจารณ์รอบข้างมากมายนัก รับฟังแต่คอมเมนต์ที่มีประโยชน์เท่านั้น ไปกันต่อนะครับ โอ้โห สบายใจได้ ราชาถ้วย King of Cups ไพ่ใบนี้ตีความหมายได้หลายอย่าง แต่อย่างแรกคือคนธาตุน้ำเด่นมากมาเลยนะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี มีเมตตา มีคุณธรรม อบอุ่นอ่อนโยน สุภาพอ่อนหวาน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่เกี่ยวข้องคำทำนายแรกที่ผมมองเห็นจากใบนี้คือตัวคุณเองจะมีการเติบโตขึ้นด้วยความอ่อนโยนของคุณเอง ความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณจะทำให้คุณเติบโตได้ในแวดวงสังคม ความหมายที่2ผู้ใหญ่ใจดีกำลังมองคุณอยู่ อยากช่วยเหลือคุณอยากสนับสนุนคุณอะไรแบบนี้ ความหมายที่3ยังคงเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะครับ อย่าลืม2ถ้วยตอนแรก2ถ้วยราชาถ้วย มีโอกาสได้คู่ดีได้คู่เป็นคนใจดีมากๆแบบนี้เข้ามาส่งเสริมกันก็ได้เช่นกัน และแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะแซบได้ด้วย เดวิลยังอยู่ ดีด้วยใจดีด้วยน้ำใสใจจริงด้วยและแซบด้วยเรียกว่าครบรสในคนเดียวกันประมาณนี้ ท่านที่หวังเรื่องคู่ครองอยู่มีโอกาสได้คู่ดีสมดังใจประมาณนี้ ส่วนท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครองคาดหวังเรื่องการงานการเงิน มีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่ง มีโอกาสเจอผู้สนับสนุนที่ดีประมาณนี้ไปกันต่อนะครับ ไม่ธรรมดาวันนี้ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้หกดาบ Six of Swords ไพ่ดาบมาอีกแล้วคุณไม่ต้องกลัวดาบใบนี้หกดาบไม่ใช่อุปสรรคหกดาบเขามาบอกว่ามันจะมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับระยะห่างทางไกล การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพตามตำราว่าไว้หกดาบปรากฏเมื่อไรคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีทางไกลโชคทางไกลการไปต่างประเทศ มิตรใหม่การคบหาชาวต่างชาติการได้ลูกค้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน แม้แต่การย้ายถิ่นฐานหรือการท่องเที่ยวที่จะมีความสุข ที่ทำนายว่ามีความสุขเพราะไพ่แวดล้อมดีๆขนาดนี้ การเดินทางไกลในครั้งนี้ไม่ว่าจะคุณจะเดินทางด้วยตัวเอง หรือมีคนอื่นเดินทางมาหาก็แล้วแต่ข่าวดีมาแน่นอน เป็นข่าวดีจากทางไกลซะด้วยไม่ธรรมดานะครับใครทำงานติดต่อต่างประเทศอยู่ทำงานออนไลน์อยู่ก็โดดเด่นมากเป็นพิเศษเตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยนะ ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ดูให้ตลอดดูให้ต่อเนื่องอย่ากดข้ามนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อตอนไหนก็ได้ทั้งนั้น ถ้าคุณกดข้ามคุณอาจพลาดนะครับ ดูให้ตลอดนะ นี่ The Chariot โอ้โห ราศีกรกฎเด่นออกมาเลยนะครับ ราศีอื่นก็ดูได้นะอันนี้เราทำนายตามหน้าไพ่The Chariot ออกมา ความก้าวหน้ากำลังดำเนินอยู่ทุกสิ่งตอนนี้ที่คุณทำมาถูกทางมาถูกทางนะครับ อย่าหยุดยั้ง อย่าท้อถอย อย่าย่อท้อ อย่ายอมแพ้ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะลืมตาอ้าปากได้ถ้าลำบากอยู่ ส่วนคุณที่ไม่ได้ลำบากอะไรสุขสบายดีอยู่แล้ว คุณจะสุขสบายยิ่งขึ้น มีโอกาสประสบความสำเร็จ เรียกว่ามาถูกทาง คุณมันเลือดนักสู้ตามใบนี้เลยนะเป็นคนที่เลือดนักสู้ แล้วก็ทำอะไรก็ทำจริงจริงจังจริงใจ ข้อดีของคุณคือคุณทุ่มเทเต็มที่ แต่ก็มีข้อติงนิดเดียวก็คือระวังอย่าหักโหมเกินไปพักผ่อนบ้างนะครับ ประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะ ชัยชนะความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้ว ทำให้เป็นเรื่องๆไป แบ่งเวลาให้ดี อย่าให้แต่ละเรื่องมาปนกันเป็นใช้ได้นะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลไปกันต่อ โอ้5เหรียญ Five of Pentacles ใบนี้ถ้าเปิดใบเดียวเนี่ยมันดูลำบากขัดสนสักหน่อย แต่ว่าในบริบทที่ดีแบบนี้ไพ่แวดล้อมดีมหาศาลแบบนี้ ใบนี้ผมมองว่า เป็นความกังวลในจิตใจส่วนลึกของคุณ คุณยังกังวลว่าชีวิตจะลำบากไหมในอนาคต กังวลว่าจะผ่านวันนี้พรุ่งนี้ไปได้หรือไม่ กังวลว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือไม่ อะไรทำนองนี้ผมมองว่าเป็นความกังวลส่วนลึกในใจที่ยังไม่เกิดขึ้น คุณกลัวไปต่างๆนานาไม่ต้องกลัวเลยไพ่แวดล้อมใบอื่นดีขนาดนี้ใบนี้เป็นแค่ความกังวลในใจ ถ้าคุณขจัดความกังวลในใจได้ชีวิตคุณจะปลอดโปร่งมาก สบายสบายนะครับ ประมาณนี้ขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดี คุณทำความดีไว้เยอะหลายท่านเป็นสายบุญด้วยผมเชื่อนะครับ บุญกุศลที่คุณทำมาจะหนุนนำให้คุณโชคดี ข่าวดีกำลังมาโชคกำลังเข้าข้างคุณตามหัวข้อเป๊ะ เป๊ะไหมล่ะ พูดไม่ทันขาดคำหยิบกันเห็นหนึ่งถ้วย Ace of Cups ไพ่ใบนี้สุดยอดของเรื่องความสัมพันธ์ และคนธาตุน้ำก็เด่นอีกแล้วนะครับนะหนึ่งถ้วยสุดยอดความสัมพันธ์วันนี้มีทั้งหนึ่งถ้วยทั้งสองถ้วย ใครอยากได้ดีอยากมีแฟนอยากมีคู่ผมว่าได้สมหวังไม่ยาก เกิน 80-90% มีโอกาสสมหวังเผื่อใจไว้สักหน่อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ เพราะเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะต้องตกลงกัน ไม่ใช่เราสามารถไปกำหนดทิศทางได้นะครับ ถ้าอีกคนหนึ่งเขายินดีกับเราด้วยโอกาสคบหากันมันก็สูงมาก แต่หนึ่งถ้วยสองถ้วยออกมาคุณเจอมิตรใหม่แน่นอน อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้แฟนใหม่นะ จะเป็นกัลยาณมิตรคนใหม่ที่เข้ามาส่งเสริมให้คุณมีความโชคดีมีทางเรียกว่าประสบความสำเร็จในทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ชีวิตคุณจะดีขึ้นได้รับการตอบสนองที่ดีมีผู้ช่วยเหลือเข้ามา มี buddy มีคู่หู มีคนเข้ามาให้คำแนะนำอะไรแบบนี้ เบื้องต้นคือกัลยาณมิตรอย่างที่บอกไปแล้ว และถ้ามากกว่านั้นกัลยาณมิตรอาจจะกลายเป็นคนรักได้ เพื่อนกลายเป็นคู่ครอง เพื่อนกลายเป็นคนรัก บางคนรู้จักกันอยู่แล้ว ก็สามารถพัฒนาจากเพื่อนเป็นคนรักได้ หรือแม้แต่บางคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่มี connection ร่วมกันแบบนี้ มีกิจกรรมร่วมกัน สามารถพบปะสังสรรค์เจอกันทำงานร่วมกัน พัฒนาจากความเป็นเพื่อนกลายเป็นคนรักคู่ครองได้เช่นกัน ความสัมพันธ์โดดเด่นมาก และอีกความหมายหนึ่งแถมให้หนึ่งถ้วยนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหน คนแวดล้อมจะรักคุณมาก คนส่วนใหญ่จะชื่นชอบคุณ นี่เมตตามหานิยมเด่นนะครับ โอเคไปกันต่อนะ ไม่ธรรมดา สวยๆเลยวันนี้ไพ่วันนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles คุณครับผมยินดีกับคุณด้วยนะ ยินดีกับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้วันนี้เสี่ยงทายไปพร้อมๆกัน ใบแรกของวันนี้เป็น The Empress อย่าลืม แล้วมีราชินีเหรียญออกมา ตัวแม่2ใบเลย ไม่ธรรมดา ขออนุญาตใช้คำนี้นะ ทั้ง Empress ทั้งราชินีเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวย โอ้โห เพียบพร้อม อย่างที่กล่าวไปแล้ว ถ้าคุณผู้หญิงได้ดูคลิปนี้เสี่ยงทายได้2ใบนี้ คุณจะเป็นสุดยอดความอลังการของชีวิตและทรัพย์สิน ได้รับเกียรติยศไปมีหน้ามีตาในสังคมอย่างสูงสุดนะครับ ได้รับเกียรติได้รับความชื่นชมเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนทั่วไป คุณผู้ชายนารีอุปถัมภ์ชัดเจนทั้ง Empress ทั้งราชินีเหรียญแบบนี้ทำนายได้เลยได้ภรรยารวยได้ด้วย หลายท่านได้แฟนรวยได้ภรรยารวยได้คู่รวยประมาณนี้นะครับรับไว้เลย The Empress และราชินีเหรียญ2ใบนี้ เป็นตัวแทนของมหาเศรษฐีอย่างแท้จริงพลังงานดีๆวันนี้ไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ การเสี่ยงทายนี้และคำทำนายนี้อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าอ้างอิงจากแนวทางตำราสากล มีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ขอให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้น อย่าไปปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น 100% ไม่ใช่อะไรแบบนี้นะครับนะ ดูเป็นแนวทางรับพลังงานดีๆไว้เป็นกำลังใจหรือเป็นแนวทางชีวิตเป็นอย่างน้อย โอ้ห้าไม้เท้า มารไม่มีบารมีไม่เกิดคุณไม่ต้องกลัวห้าไม้เท้า ตอนนี้ชีวิตคุณคนรอบข้างวุ่นวายหรือเปล่าถ้าใช่ถอยออกมาซะอย่าไปแตะต้องเรื่องคนอื่นขออนุญาตแนะนำตรงๆไม่ได้ว่านะคือบางคนหวังดีเราก็จิตใจดีหวังดีอยากช่วยคนนู้นคนนี้แต่ตอนนี้เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดถ้าคุณช่วยเหลือคนอื่นมากไปคุณจะเดือดร้อนเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเขาวุ่นวายชุลมุนกันอยู่คุณถอยห่างออกมาเลยเป็นผู้สังเกตการได้แต่อย่าเข้าไปคลุกวงในโดยเด็ดขาดประมาณนี้ใครจะตีกันทะเลาะกันมีปัญหากันปล่อยเขาอย่าเข้าไปคลุกวงในกับเขาไม่งั้นคุณจะเดือดร้อนไปด้วยนะนี่แหละข้อดีของการดูดวงอย่างสร้างสรรค์ ไม่งมงายรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้นะครับถ้าเจอคนมีปัญหาการอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวถอยออกมาเลยนะครับนะชีวิตคุณสุขสบายอยู่แล้วสุขสงบผมว่านะเป็นชีวิตที่สุขสงบ มากคนมากความ ข้องเกี่ยวกับผู้คนเท่าที่จำเป็นจะดีที่สุดนะ โอ้โหเป๊ะเลยสี่ถ้วยข้องเกี่ยวกับผู้คนให้เท่าที่จำเป็นจะดีที่สุดเพราะใบนี้บ่งบอกชัดเจนเลยว่ามีผู้คนมากมายพยายามมาหาเรื่องข้องเกี่ยวกับคุณทั้งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ขอให้คุณคัดกรองดีๆว่าใครเข้ามาหาคุณเพื่ออะไรบางคนเข้ามาด้วยความมีมิตรไมตรีที่ดีรับไว้น้อมรับไว้แต่ใครเข้ามาหวังผลประโยชน์หรือมารบกวนคุณต่างๆนานาตัดทิ้งไปเลยปฏิเสธคนให้เป็นแล้วชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุขนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่ากดข้ามนะดูให้ตลอดนะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อพูดไม่ทันขาดคำอัศวินดาบ Knight of Swords ความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วพุ่งทะยานมาหาคุณแล้วข่าวดีโชคดีคนดีๆกำลังพุ่งทะยานมาหาคุณความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของคุณจะนำความสำเร็จมาให้คุณรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกัน ไม่ธรรมดา ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจนะครับเป็นสิ่งที่จับต้องได้มีตำราอ้างอิงที่เก่าแก่หลายร้อยปีนะ เขาดูกันทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้ามกันได้ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ โอ้โห เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles เอ็นดู การก่อร่างสร้างตัวโชคลาภเล็กๆ หรือแม้แต่มิตรที่จะนำสิ่งดีๆมาให้ เพื่อนสนิทมิตรสหายที่จะนำโชคดีมาให้ประมาณนี้โอเค รับไว้ก่อน ถึงจะเป็นโชคเล็กๆ แต่ถ้าได้บ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นก้อนใหญ่นะ ค่อยๆสะสม ค่อยๆเติบโตได้เช่นกัน แล้วก็ อุ้ย9เหรียญ Nine of Pentacles ไพ่มหาเศรษฐีออกมาอีกแล้ว เมื่อกี้มี Empress มีราชินีเหรียญยังมี 9 เหรียญอีก รวยยิ่งกว่ารวยนะ รวยยิ่งกว่ารวยคำว่ารวยยิ่งกว่ารวยในที่นี้หมายความว่าทุกอย่างมีเหตุปัจจัยเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน การจะมั่งมีสีสุขคุณต้องขยันขันแข็งยึดถือความถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าดูดวงดีแล้วไปนั่งนั่งนอนนอนรอมันก็ไม่ได้นะ อันนี้ต้องทำนายว่ากันไปตามตรงไม่ได้ว่านะครับ บางคนเข้าใจผิดโอ้ยดวงดีไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมันก็ดีเองไม่ใช่ ดวงดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวก อยากทำอะไรรีบทำเลย แล้วมันจะลื่นมันจะคล่องประมาณนี้ อยากรวยต้องขยันนะขยันให้ถูกที่ถูกคนถูกเวลารวยนะดวงมาแบบนี้ แต่ถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดอะไรนะจ๊ะโอเค ไปกันต่อ แหมพลังงานดีดี สบายใจได้วันนี้ มีไพ่เตือนเล็กน้อย ดังกล่าวไปแล้วก็ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่โตอะไร เพราะส่วนใหญ่ดีถึงดีมากๆ อุ่นใจตั้งแต่ Empress กับราชินีเหรียญละ2ถ้วย Devil 1ถ้วย ไพ่ดีๆต่างๆนานาทั้งด้านการงานการเงินความสัมพันธ์ออกมาครบ คุณจะมีข่าวดีรอบด้านเลย โอ้โห ดียิ่งกว่าดี Wheel of Fortune โชคเข้าข้างคุณจริงๆ ตามหัวข้อเป๊ะ ข่าวดีกำลังมาโชคกำลังเข้าข้างคุณ Wheel of Fortune ยืนยันว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงขึ้นของคุณ ใบนี้ผมให้เกร็ดความรู้ไว้ตามตำราว่าไว้จริงๆ Wheel of Fortune เป็นกงล้อโชคชะตาที่หมุนไปเรื่อยๆ ดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปแล้วแต่บริบท แต่บริบทนี้ไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่และพลังงานดีขนาดนี้ผมทำนายว่า Wheel of Fortune คือช่วงดวงขาขึ้นของคุณ ช่วงนี้ดวงดีแล้วรับไว้นะครับ ดวงดีต้องรีบตักตวงนะ ไปขยันทำงานเลย อยากทำงานรีบทำอยากทำบุญรีบทำทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งดีงาม แล้วเดี๋ยวสิ่งดีจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นทำดีย่อมได้ดี ขอให้เชื่อมั่นนะครับ ประมาณนี้ไปกันต่อ โอเค สวยงาม ลุ้นลุ้นกัน อีกสักใบสองใบเพื่อความเข้มข้น โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups ไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ ตอนแรกมีราชาถ้วยจำได้ เดี๋ยวนะ นี่ วันนี้มีทั้งราชาถ้วยและราชินีถ้วย ความเป็นคู่กันออกมาชัดเจนมาก อย่างแรกนะ ความเป็นคู่กันชัดเจน ราชาถ้วย ราชินีถ้วย ตอนแรกมี2ถ้วยด้วย เนื้อคู่มาแล้ว คนที่คาดหวังเรื่องคู่ครอง คุณมีโอกาสสละโสด มีโอกาสได้คู่ คนที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่ครอง คุณจะได้มิตรที่ดี ได้กัลยาณมิตรที่ดี คนที่มีคู่แล้วแปลว่าคุณและคู่จะมีความสุขดี รักษากันไว้ดีๆนะครับ ประมาณนี้ไปกันต่อเลย พลังงานดีๆ อีกสักใบ กำลังดี วันนี้ โชคดีมาข่าวดีมาแล้วรับไว้เลยนะ โอ้โห The Lovers แทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วขยายความกันหน่อย The Lovers คุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษย์สัตว์เทวดาตามความเชื่อผมไม่ได้พูดเองพระท่านสอนมานะครับ คนเราเกิดมาแล้วมันมีจิตวิญญาณบางอย่างที่จะเป็นที่รักก็ได้ หรือจะเป็นที่ชังก็ได้ แล้วแต่การปฏิบัติตัว ถ้าคุณทำความดีมาโดยตลอดคุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่าง หมายรวมถึงมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นตามความเชื่อเสน่ห์เมตตามหานิยมมาเต็มติดต่อค้าขายเจรจาพูดคุยกับใครสำเร็จพูดจาเป็นเงินเป็นทองรับไว้เลย The Lovers ไม่ธรรมดา มีเสน่ห์มากมายแน่นอน อีกสักใบไหมอีกสักใบนะ กำลังเข้มข้น โอ้โหอัศวินเหรียญโชคลาภค่อยๆใหญ่ขึ้น จากเมื่อกี้มีเด็กเหรียญมาเป็นอัศวินเหรียญโชคลาภคุณจะใหญ่ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆรับไว้ก่อนเลยอีกสักใบเนาะอีกสักใบ กำลังเข้มข้นอีกสักใบอีกสักใบ อีกสักใบ ลุ้นกันครับ โอ้โห สองถ้วย double วันนี้ไพ่ double ออกแล้วสองถ้วย double Two of Cups double ความเป็นที่รักเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็น2เท่าทวีคูณดวงเนื้อคู่ดวงอุปถัมภ์2เท่า2ถ้วยออกมา2ใบเปิดกันเห็นเห็น <laughs> บอกแล้วนะว่าอย่ากดข้ามขอให้ดูให้ตลอดเพราะถ้าคุณกดข้ามคุณมีโอกาสพลาดสิ่งดีๆยินดีกับทุกท่านที่ดูมาจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้คุณได้2ถ้วย double ความน่ารักของคุณคุณงามความดีของคุณไปเข้าตาใครต่อใครหลายคนมีโอกาสเจอคู่ดีเจอมิตรดีอยากมีแฟนจะได้แฟนอยากมีคู่จะได้คู่อยากได้เพื่อนจะได้เพื่อนอยากมีสังคมที่ดีจะได้อยู่ในสังคมที่ดีดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข่าวดีมาแล้วโชคดีเข้าข้างคุณมากๆโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ